สาวจอยยังเหลือหน่อยจะมีคนรักเธอขอบมนุษย์บ่ได้ที่มาออกอยากมาหอยมาออกมาเวินขอตั้งใจไหม
เป็นแล้วก็บอกแม่แบะพ่อแล้วพ่อแล้วก็พ่อแล้วพ่อแล้ว พ่อแล้วจะละมันจะพิษสินปู สั่นเนาะพี่น้องม่วนวันห่อนบ่พี่น้องคือสีห่อนเนาะกันบ่ห่อนคือกันบ่ห่อนคือบ่แก่เสือแก่สูงเอาโรดก็แล้วกลัวตัวมันจะโมห่อน ไปเบาเป็นแฟนหลดก่อย หลวงพ่อฮะ เจ้าห้วยสบายใจพ่อห้องสาวพ้นผางบัด คือบ่เอาหัดเพลงใหม่เลยเอางัดทั้งงัดกันงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดสาวพ้นผางหรือว่าสิเอามักตีบ่ ผู้นั้นกะตีผู้นั้นกะตีจะเป็นมักตีแต่จังเป็นมักตีย่าปูนี่จะเป็นมักตีคอยนี่คอยก็จะมักแมงตี ขันเอาหลายขันมาสิพันก็สิได้กูนี่สิยาวกูนี่อยู่อันนี้มันสองพันสักนี่แหละ เจ้าน้อยผ่าสลงสีเฮียนี่โอ้ยไม่ออกสิตาสวดไปเลยนี่ ไปเลี้ยงควายเจ้าน้อยจะพาน้องไปเลี้ยงควายขันน้องเลี้ยงควายเราควายอายคือสิไงตะกี้เราควายอายได้หน่อยขันน้องเลี้ยงชายเราควายอายไงไง อันนี้พา
ละกิ่งไปมาดวงจิตเพ่ง เซ็งโตเองเป็นตาหน้าอาย ปากว่าเบื่อเขาหลายบ่อยากเห็นอยากพอ แต่ใจหนอห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แท้ใจห่วงแห่งเขา คิดบ่เศร้า ได้นอนกลัว เอาเดนเซอร์นะเวทีก็ลุกขึ้นมาเด้อบัดนี้ เอาขอบใจเด้อ โอ้ยกระแปงสิออกแล้วอีแม่บัดนี้ <laughs> ถ้าไม่เนาะอีแม่เนาะ ดวงใจเธอเอ้ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง หมดความหวังเห็นเขานั่งควงใจอื่นนั้น ภาพบาดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็พลันลืมแค้นแสนระอาตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะกัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตามือไกลนาคิดไปได้หน่อยเดียว มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนน้ำเรือสุดคงกลมคือนกยิงนกยิงบนยิงและน้ำปากบ้าบาเป็นอย่างน้องมกัดมวยมาบัดเจ็บแต่เท้ากับกับกระทรวงมาเสาจ่อยยังเหลือหน่อยจะมีคนรักเธอขอบมนุษย์บ่ได้ที่มาหอบอยากงอ วอนให้ความเมตตาเธอจ้า ที่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันซ้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่าดีละตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มี ชีวา ลำพันมาอ่อยมาอ่อนลำพันมาอ่อยมาอ่อน มาวอนขอตั้งใจไม่ฝากตัวแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไปเบาพี่บ่สนยังฝ่ามนลาตะเวนแดงแดงคิดหอดแหงแดงหัวปุ่นหัวปีเสียงปากมีว่ากอดเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้อง ขอบใจที่มาไล่เด้อจากอีเมียเปลืองและอีเมียอยู่หนาเวที เอ่ออีเมียหนูการเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนเด้อ
มากับไผ มากับไผ ฮะ อ่า ใครเนี่ยได้พอ ผมต้มอยู่ไหน อ๋อ
โอ้ยหลวงพ่อ โลยกันหน่อย มึงก็เก่งหลวงพ่อในสตัว หลวงพ่อสิภาพมวล มันเป็นละพอแพ้แวมันเป็นละพอแพ้แวขั้นบ่ได้แย่ละคอยอยู่บ่เป็นไปแย่แต่ย้ำกลางเป็นละพ่อว่าแน่เป็นละกลางเป็นจริงแย่ รับเธอละแย่ในกบแต่รับเธอละแย่ในกบป่าระวังงำขามาเด้อคอยแย่รับเธอละไปแย่บ่ทัน รับเธอละใครน้ำบ่ทันละพ่อใต้แต่กันละมีแต่เขาแย่ละมีแต่เขาแย่เลยเป็นละพอบ่แพ้แบะเลยเป็นละพอบ่แพ้แบะพ่อแล้วพ่อแล้วก็พ่อแล้วพ่อแล้ว พ่อแล้วจะละมันจะพิษสินปู โอ้ยเหี่ยวคักเหี่ยวแน่แต่ทะเลาะไม่ใหญ่ จ้า จะหน่อยสิแย่บ่ท่านพี่น้องผู้นั้นก็แย่ผู้นี้ก็แย่จังสันดอก ปูก็เลยบ่ท่านเขาแย่ อย่าบาเรามาบ้านเฮาจังสันเนาะพี่น้องม่วนวันฮ้อนบ่พี่น้องคือสิฮ้อนเนาะคันบ่ฮ้อนคือคันบ่ฮ้อนคือบ่แก่เสือแก่สูงเอาโลดก็แล้วกลัวต้องจังบ่ฮ้อน ไปเว้าเป็นแฟนโลดก่อย คันฮ้อนนังเทื่อข่อยบ่ว่าเว้าแล้วพาสรุปก็ยังบ่อยู่นำพาสรุปแล้วก่อย หลวงพ่อฮะ เจ้าห้วยสบายใจพอห้องสาวพ้นผางบัดนี้ คือบ่เอาหัดเพลงใหม่เลยเอางัดทั้งงัดกันงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดจังซี่โดด มันก็คักตัวเนี่ยปูอันนี้หันปูมาตะปากเซ่พี่น้องโมเมนปูอยู่บ้านเฮาเด้อปูบ้านเฮาน่ะคนต่าง สำรวมกับคนนั้นปูกับข่อย อย่าบาดปัด โอ้ยเนาะทางนี้มาเนาะออกต้นหยาดย่อมกับบ่เอาน้ำเป็นฟองมาให้กินแน่เนาะ กันได้กินน้ำเป็นฟองคือสิดีนะหันเนาะ มาโอ้ยโลขอเพลงยังยังแม่ยังงัดทั้งงัดทั้งงัดบ่สาวพูดผางหรือว่าสิเอามักตีบ่ผู้นั้นกะตีผู้นั้นกะตีจะเป็นมักตีแต่จังเป็นมักตีย่าปูนี่จะเป็นมักตีคอยนี่คอยก็จะมักเมตีผู้นั้นกะตีคอยนี่กะตีเจ้าสองพันเท่านี้แล้วสองพันก็เอาเพลงซ้ำนี่ละบดเท่านี้เลยสองพันเท่านั้นเนาะขันเอาหลายขันมาสิบพันก็สิได้กูนี่สิยาวกูนี่อยู่อันนี้มันสองพันซ้ำนี่แหละฮะบอกเจ้าน้อยผ่าสลงสีเฮียนี่โอ้ยไม่ออกสิตาสวดไปเลยนี่จ้าเพลงยังนี่บัดนี้โอ้จังหน่อยจะพาน้องไปเลี้ยงควายจังหน่อยจะพาน้องไปเลี้ยงควายขันน้องเลี้ยงควายเราควายอายคือสิไงตะกี้เราควายอายน้อยหน่อยขันน้องเลี้ยงฉันเราควายอายใหญ่ใหญ่อันนี้พาน้องสิไปเลี้ยงควายอัลบั้มสุดใหม่โอ้ยให้ปู้บ่นี่โอ้ยขนาดตัวไม่ออกเพิ่นเอามาเค้นขน่อยอย่าว่าสั่นว่าสีเด้อโอ้ยสาธุเด้อปูโอ้ยขันเบาดวงเกินไปก็ได้อย่าให้ขน่อยบาปเด้ออยู่วัดปิดหลังก่อนกินก่อนอย่าจะปูเพิ่นหายโอ้ยคนเข้าไปอีกสองจอกในยันกูยันกูลืมเมื่อบาดอยู่เนาะคือโปรดโพดจะเอาเจ้าหน่อยจังเอาตัวก็ให้ปูเพิ่นดอกเพิ่นล่ำกันตัวเนาะเพิ่นสิโซ่ลูกข้อเพิ่นไปล่าเพิ่นเทศเพิ่นก็ยังนี่ได้คันอันนี้เพิ่นกันเทศเพิ่นบาหันตัวเนาะเจ้าปล่อยขึ้นหมอขวดหมอแค้นสิล่ำล่ำให้พี่น้องเพิ่นโซ่ลูกแค้นแล้วก็โซ่ลูกข้อแล้วก็โซ่ลูกแค้นล่ำแบบพระเอกคนแล้วค่อยล่ำก็ได้เจ้าหน่อยปฏิบัติห้อยหมอนี่คือบ่เป็นพระเอกปฏิบัตินะเจ้าเหลือบาดนี้เพิ่นว่าคนโอยเฮานี่มีคนดีมีคนสัวแม่นบ่พี่น้องคือจะปูว่าวนี่แม่นบ่แม่นด้านเนาะโอ้ยเลยเนาะบ่แม่นคอยเบ้ามัวแม่นบ่ป่าผู้นั่งฟังละบางคนใจต่อตั้งเนาะต่อตั้งทำตั้งแต่สิ่งดีดีนี่แล้วละบุญลาพลากะยังมีสีซอยน้องไว้ทั้งเจ้าบาทพยามคนเฮาเท้าบุญสีนำ นั่นล่ะแม่ทางครูบาเพิ่นบอกสิทางย่าปู่เพิ่นบอกสิโอ้ยเฮานี่ให้จื้อเอา ฝากแม่เด้อพ่อแม่เจ้าน้อพ่อแม่เจ้ายามตักบาตรน้อวันศีลนี้แล้ว ละชีวิตคนก็คือกันเปรียบใส่ยังบ่มีใด ละมีคนรวยแล้วก็มีคน ให้ตั้งกันไปบ่ละแม่ มีเด็กน้อยและก็มีผู้แก่นี่แหละน้อพวกแม่ป่าเขาจังเอิ้นดอกบาคน ละขอให้สุขเลินล้นน้อเลินล้นอย่ามีโศกเนื้อโศกานี่แล้ว ละจากใจจริงหลอกปูละ หลอกปูละผู้อวยมาน้อถึงเจ้า ละอย่ามีมองอย่ามีสาว อย่าสูงเอาอีหยังแม่ ละพีดบ่อนได้ให้ซอยแก่ โอ้โอ้ โอ้ บ่อนได้แย่ ให้ซอยเสริมมาน้องมาแนงมับเศร้า โอ้ยตั้งใจฟังครับว่าคักปฏิบัติบาทโลกมาที่ปนองมาแนงมับเศร้าปฏิบัติ ท่านน้อยบวชจนในวัดนี่พี่น้องเอ้ยอยู่กับแม่ออกเอออยู่กับแม่แม่ขาวกับผู้นึงอยู่น้ำกันกะไรกันยังบาหลายฟ้าหลายปีเออแต่ว่าเมื่อนี้โอ้ย อาแม่ขาวคอยกะไรกะจักว่าไปทางไหนหรือว่ากวดอยู่วัดอยู่อันนั้นพุ่นบ่อยู่ใต้วัดพุ่นบ่ เอานั่งอยู่นี่เดี๋ยวก่อนปูนี่อีหยังเกาะป้าถูก
นะโมนะโมตัสสะ นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทสัมพุทสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุท
โอ้ยไม่ออก
สัมพุทสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมพุทธัสสะ
งัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ออกออก เอาแม่ขาวเอาเอาน้ำมาในหันขาว
อ้าว
มาให้ปูสันแน่
เอาโอ้น้ำตาสิ
น้ำซ่าน้ำซ่า
โอ้ยอย่าว่าจังสันจังสี่เด้อปู
เออน้ำซ่า
โอ้ยขอบมกขอบใจได้หลายได้หลายเด้อ สมัยหลายเทเฮ็ดจังไหนอาตมาจังสิสันเหลือเนี่ย
หมอแมน อาตมาต้องพีอยู่พี่อาตมา
ตัวนี้อาตเม่ติ
มันหมอแมนอันนั้นเจ้ามันไม่ขาว
อาแม่ค้าแสงก็เอิดว่าจังใด
อ้าวเจ้ากะว่าเออออกกันแต่ตัวน้อ
โอ้ คุณแม่
เออกันจังสั่นตัวน้อ โอ้ย เหลือให้ปูในเด้อจักหน่อยเด้อ เดือให้ปูแน่บอกอยู่หัน
โอ้ยปูแซ่บแซ่บบ่มียาพิษดอกขะหน่อยอามุ่นขะหน่อย
แซ่บบ่ โอ้ยจังสันตาหักกันเนาะบวชน้ำกันหลายปีนี่ก็ได้พี่น้อง ย่านอยู่ขน่อยย่านในลูกก็ไม่ขาวอยู่
โอ้ยอย่าตัวเว้าจังสันจังสี่ตีมันอาบัติอยู่ในวัดได้ว่า
วัด จังสัน ขาจังสันนะเด่นแสงตาสะพับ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  บอกสีบอกให้ปูขึ้นจะได้เห็นแสงตาสะพับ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 คือเพิ่นนัดกันอยู่ข้างห้องน้ำนี่
โอ้ ว่าไปทั่วที่ทั่วแดนหลายเห็นว่ากระไดเนาะ ก็ย้อนว่าก็น้อยมาบวชนี่ล่ะก็น้อยอกหัก
ออก เป็นจะไหนจังมาโอกหา
บ่อกหักจังไรหักกันก็เสียเอบ้านน้องเมฆ
เป็นจะได้จังเสียเอเพิ่นจะเฮ็ดจะไหนจะมาโอกหาเจ้า
ว้าย เฮ็ดจังไรแล้วเราสีป้าสีทิมนี่ล่ะ
โอ้ยอย่าเว้าจังสันมันเป็นบาปเป็นเวรอันนี้หลวงปู่กะเว้าอยู่ไกลหลวงปู่กะอย่าไปเว้าจังสันเจ้าน้อยหลวงเจ้าน้อยหลวงปู่สิคือ
ว่าเนี่ย อ้าวคอยกูได้เว้าละมุกตัวกระปีดนั่นแหละปู
บ่
ก็น้อยบ่ได้เว้า
ที่ว่า
โลกของคนของเฮาจอกหลอกแจกแหลกนั่งอยู่นี่ก็ตีกันเป็นเบิด
โอ้ย
โอ้
บา
เป็นจังได
อันบ่ท่านไหนว่าจังไดดอกไส้เข้าไปสองจอกสามจอกกูยันไม่เขาพาปิ้วเป้งเป้งเลย
โอ้ยอย่าตัวว่าจังสันตะปูเอ้ยเป้าตัน เป้าแล้ว ปู
คมเพลงสำลูกต่างลำหน้าเอาเบิร์ดเอาเบิร์ดมาสั่น บาทเงินคือบ่ปอนมาเอาเบิร์ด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 คือเก่า บาทเงินสมาบอกโอ้ยจงไว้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 สมาเหมาจังสัน
ปู เพิ่นให้แต่แต่ปูบางคนเท่านั้นล่ะ
แมนหันลา
งานนาให้ปูเล่นเป็นพระเอกเด้อ ก็น้อยจะเล่นเป็นนางเอก
โอ้ย โอ้ ขันเจ้ากับคอยเด่นเป็นนางเอกพระเอกยานบ่มีคนจิตแย่ โอ้ยบ่มีคนจิตจ่างด้วยบ่มีคนจิตเอาให้เพิ่น
เอาว่ามันเพิ่นให้เบิด แต่แท้มันเอาจอกคืน
ขอเนี่ยกินบ่ได้ขอนะเพิ่นแน่
โอ
อ๋อ้
ย
เออให้พรเพิ่นแน่หันให้พรเพิ่นแน่หัน
โอ้ให้ให้พรบ่ บ่มีตีบ่ได้ซื้อมานั่งบ่เนี่ย
โอ้ยเพิ่นให้เพิ่นให้มาแล้วก็ให้พรเพิ่นนะคือกันก็ยังเฝ้า
เอากะยาว่าก็ได้บ่ได้ซื้อมา ซื้อแต่ติ๊กต้ามาบ่ได้ซื้อพร
โอ้ยกูสมาขั้นตีนก็ไม่ขาวแต่เนาะ คือโพดโพดแต่
กระตันกะให้ที่ขันหลวงปู่มี
อ้าวขยังมาอันนั้นเนาะเพิ่นว่าขอพรนะก็ให้พรแต่ว่านะโมตัสสะนะอันนี้เด้คือว่าอันนี้
อ้าวหากว่าขอพรขอหน่อยบ่มีพรขอหน่อยมีแต่ติ๊กตา
เออกามาตาสันหันแล้วเพิ่นให้หันนะที่เถียงกันหันเด้เพิ่นให้หันนี้บอกจะเฝ้าไปต่อมานี้ก่อน โอ้ย ซี่ถืออีหยังมาหนึ่งเนี่ยสะพนมนุ่มๆในมือ สงสัยถือกันนะบ่จักมันแตกบ่จัก
ว่าแม่นมักแตก
ถือหยังน่ะ
จากละแล้วแต่สิคืด
นม นมบ่ นมเอ้ยนมเด้อเคยอมเคยเด่นเด้อก็เป็นแต่เป็นหน่อยตั้งแต่เด้อนางเด้อก็เด้อเด้อนางเด้อปึ้งปึ้ง โอ้ยปูตัวนี้บ่สำรวมตัวนี้
ปาดยาปูสมะเดาเป็น
สร้างเป็นยะปู
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เฮ็ดไม่มูเด้อเด้อนั่งเด้อฮะน่ะ
เด้อนางเด้อก็เด้อเด้อนางเด้อ
ก็น้อยเสียฮัก
โอ้ยอย่าว่าหันมานี่ตัวว้าย สี่ สี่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 
ปัว
สี่สี่
น้องสินให้ขาน้อยแน่
มันจะสินรวม
ฮะ
มันจะสินรวม
ว้ายเปล่าน้องไอ้บ้าย
โอ้ยหามันเลยชิ้นกูตกหมดเลย
ตกลงมานี่กระถือขาน้อยนี่ละขาน้อยสิเก็บไว้ให้ดอกสินนั่นน่ะ
พวกเกินมืออื่นเนี่ยเนาะกูจะได้ซีกแต่ก็เป็นตังสี หรือมาบูมแรกเนี่ยพวกกูจะซีกสับมันแล้ว
โอ้
นุ่งดีๆแน่สินป่าป่าเพ่ก็จะไปเฮเทียจังสันอย่าไปเฮเทียจังสัน
โอ้ยบ่เฮ็ดเมียจังไดบ่เฮ็ดเมียจังได
มันเป็นจังไหนคือมาเฮียมันเป็นจังไหนคือจังเฮีย
โอ้ยของสินไปยืมของอีเมสายมา
สะพ่อว่าคนละคนกันบาสันทอ
อืม
นุ่งเขาดีๆเจ้าหน่อยเขาเห็นอันนั้นอันนี้โอ้
โอ้ย
ยจะเลือดเลยเนาะอายเพิ่นแหน่จะเลือด
จะมันโทษจะมันโทษกูเอ้ย
แม่นหยังกว่า
เฮ็ดจังกะเฮ็ดบ่เบิ่งบาดบ่เบิ่งเรื่องหลายก็ได้
โอ้ย แต่แม่นเนาะ มาจับของกูนี่เจ้าหน่อยก็ขึ้นแล้วก็ห้อยฟาดอยู่แล้วกูตีสมันแนวซะนั้นอร่อยเด้อ โอ้ยหัวอย่าเป็นภาษาอังกฤษเด้อ
ปู
ว่าโอ้ยเจ้ากันนั่งอยู่คุณจะตัวน้อย
ก็นั่งอยู่ในนั้นกันตัววัดอันเดียวกัน
มันก็ วัดเดียวกันมันกับคนด่านันการจะเลือดเอ้ยโอ้ยจะแม่มึงโอ้ยจะแม่ปึกแต่เนาะจะแม่มันปึกแต่เนาะ
โอ้
ให้ตะกูบอกกูสอนดอก
โอ้ยขน้อยสอนเจ้าสอนขน้อยขน้อยบ่ค่อยจื้อปันใดขน้อยจักว่าเป็นจังใดดอกมันไก่มันสินมื้อนี้ก็วันศีลแปดขน้อยก็เลยลืม
ก็ตั้งสั้นนั่นแหละน้ำในหันต้มเนี่ยไป
ต้มแล้ว
คือโพดคือโพดแต่เราเอากัน โอ้ย โอ้ยแต่แม่นกูเนาะ โอ้ยมันหายแห้งกันสิ
โอ้
มันหายแห้งกันจังสันมันขึ้นประตูตีพอแดนนะครับ ลังมือขึ้นเนี่ยสีว่าสัตว์บาสีขอโทษนะพี่น้องแล้วเกิดสิ่งเรือแต่
คือ
เรือแต่
ว่าปัว
ฮะ
เจ้าคืนแห้งบอก
ขึ้นแห้งขนาดเนาะ
มาสนานมา
ว้าย โอ้ยบาดจะกินหัวกันหน่อยสาธุนะปู่ไอ้บาสัตว์บาสีตอน
โอ้
มา
จะเว่าหลายก็น้อยอายอันอาจารย์ตายพระอาจารย์ตายแล้วเฮงมาจากท่าเรือผุนเล่ามาเบิ้งหมู่เฮา
แม่
คือจะอายคู่แน่กระทอกันนิดเดียวเนี่ย
อย่าบาสันมาซี
เอาละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้
ค่อยๆเบาค่อยๆจากันสิ
อ คลิปนี้ก็มัน
โอ้
เออ
ยาวเกินไปแล้วพี่น้องเนาะ
เอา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 
ย้านพี่น้องเบื่อ
อาทบทวนนะโมตัสสะก่อนเด้อปูเด้อเตือนมันออกผลญาติโยมเพิ่นมาเฮ็ดน้ำมนต์น้ำสังมันสิลืม
แมน แมนขนาดเอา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 ลงมือนับกัน
<laughs> ไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึม
สาร เช้าจันนั่งซึม
มีแฟนแล้วเขาก็ลืมลืมร่างกายสาวจันเสยสม
แล้วเขา น้อยกันเฉยสม
หมดสิ้นความสาวและเขาก็ไป
แล้วเขาไป
ลอยลม สาวจันนั่ง
เขาเดินโถต้มเสาจุดปะต้ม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 แล้วต้ม โพดมึงต้มต้มเนาะอันนั้นล่ะบอกว่าความจำ มันโมแมน
โอ้ยปูเอ้ยตั้งแต่ขน่อยกินน้ำตาลจักขน่อยเป็นแต่ไรเป็นเพิงลืงเป็นเลงยังวะ
เป็นจังใดกินน้ำชาเป็นมาจังใด้
โอ ยเมื่อคืนนี่กินหลายโพด
เป็นจังไหนได้กินหลายหลาย
ว้ายนอนตื่นขึ้นไปเป็นข่ายทหาร
เป็นจังไหนได้ไปค่ายทหารได้เป็นจังไหนได้บ้าน
ว้ายนอนตื่นขึ้นเก็บหนีเบิดมือ
โอ้ย พวกทหารเมียนที่หัน
โอ้ยปูจะถามกันหน่อยได้พอเจ้าอันประกำผ้ามันสีกมาเร็วสองมือสามมือแล้วมันว่ามันสีเมื่อบาน
มันมาสิเมื่อบ้าน
เออปานนี้สวยแล้วก็ยังบ่ทันเห็นมา
เออข้างผ้าก็จะพัฒนา